ก็ สวัสดีครับ ค่ำคืนวันที่สิบนะครับ วันนี้ก็ จะพาไปยามเบ็ดนะครับ ก็ตอนมา ดักก็ไม่ได้ถ่ายทำนะครับ เพราะว่ามาใกล้จะค่ำแล้วครับ วันนี้ก็มากับ นะครับ พรานโก้ครับ สองคนครับวันนี้ครับ เดี๋ยวรอไปลุ้นกันครับ ก็ เอาเรือมานะครับ ก็นู่นครับ ก่อไฟอยู่นู่นครับ เอาไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้ตัวไหมหรือเปล่า
ก็โดนครับ
หลังแรกก็ดึงแล้วครับ
ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับ
ไปลุ้นกันครับว่าจะอยู่ไหมนะครับ อยู่ปะ ก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ ก็เป็นปลาไหลนะครับ เจอตัวแล้วครับปลาไหลครับ หลังแรกครับ นี่ครับ ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ
กลืนลึกเลยนะครับ
ก็ตายคาเบ็ดเลยนะครับ หลังแรกก็หมานแล้วครับ ก็หลังนี้ดึงอีกแล้วครับ ไปลุ้นกันครับว่าอยู่ไหมนะครับ ก็หลุดนะครับ หลังนี้ครับ ไม่อยู่ครับ ก็ดึงอีกแล้วครับ หลังนี้ครับ ไปลุ้นกันครับ
เป็นปลาหมอนะครับอยู่นะครับ
อยู่
อยู่ครับปลาหมอ
ปลาหมอครับหลังนี้ครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ปลาหมอนะครับ ก็โดนนี่นะครับ หลังติดกันเลยครับ ปลาอะไรครับ ปลา
เป็นปลาช่อนนะครับตัวนี้ครับ
ปลาช่อนนะครับ หลังนี้ครับ
ช่อนมาแล้วนะครับ
ปลาช่อนมาแล้วครับ
ก็
แต้มที่สามครับ ก็ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ โชว์นะโชว์นะ
ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ
นี่ครับ ก็เสียง เสียงมีเสียงนะครับ ฝั่งนู้นครับ โดนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ครับเปลี่ยนเหยื่อหลังนี้เสร็จแล้วเดี๋ยว ไปดูกันครับ ก็มีเสียงนะครับ เรียบร้อยครับ ไปปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ช่อนนะครับตัวนี้ ก็
ปลาช่อนครับ หลังนี้ครับ แต้มที่สี่นะครับ
ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ
ไซส์ก็สวยอยู่ครับ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ แต้มที่สี่ครับผม
โอ้ กระตุกเลย
ก็โดนนี่แล้วครับ ที่แรกตรงนี้โดนนะครับ ก็หลังข้างๆครับ งั้นไปลุ้นครับปลาอะไรครับ
เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ปลาอย่างปลา ปลาเนื้ออ่อนนะครับ หรือเรียกว่าปลาอย่าง ปลาเสียมปลาเสียมอย่างนี้แหละครับ
ปลาสลาดครับ ใช่ไหมเขาเรียกปลาเสียมเหรอ
แถวบ้านผมเรียกปลาเนื้ออ่อนนะครับ แต้มที่ห้าครับผม
นะครับ
นี่ครับ
สวยๆเลยครับ
แต้มที่ห้าครับ
ไปยัง
ก็โดนนี้แล้วครับหลังนี้ครับ ไปไป
ปลาช่อนนะครับ
ปลาช่อนครับผม
ก็เป็นปลาช่อนอีกแล้วนะครับ
ปลาช่อนครับแต้มที่หกครับผม แต้มที่หกครับผม ก็มาลองเบ็ดใหม่นะครับเพิ่งทำเสร็จยังไม่ได้เอาไป ใส่เลยนะครับเพิ่งเอามาใส่นะครับ
โอ้โหครับหลังนี้
ดึงอีกแล้วครับหลังข้างๆกันเลยครับ น่าจะปลาไหลหรือเปล่าครับดึงแบบนี้ครับ
ไม่แน่ใจว่าตัวอยู่หรือเปล่าครับ
ก็หลุดนะครับหลังนี้ครับน่าเสียดายครับ ก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น ไส้เดือนนะครับ เป็นเหยื่อธรรมชาติเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่า
ก็ดึงอีกแล้วครับหลังข้างๆกันเลยครับ อยู่หรือเปล่านะครับ หลังข้างๆกันเลยครับ ก็ไม่อยู่อีกแล้วครับข้างๆกันเลยครับน่าเสียดายครับ อ้าวหลังนี้ดึงอีกแล้วครับ สามหลังติดกันเลยครับดึงติดกันเลยครับ
ไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่าครับ
ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะครับ
น่าจะหลุดแล้ว
ไม่อยู่อีกแล้วครับหลังนี้ครับ สามหลังติดกันเลยครับน่าเสียดายครับ
ครับ
ดึงอีกแล้วครับหลังนี้ครับ
ติดต่อกันหลังที่สี่ครับ
ปลาช่อนครับผม แต้มที่เจ็ดมาแล้วครับปลาช่อนครับ โอ้โหกินสี่หลังติดกันเลยครับ ก็ดึงครับหลังนี้ครับ
อยู่ครับ
โดนอีกแล้วครับ
เด่นขึ้นฝั่งนะครับน่าจะไม่รอดแล้วตัวนี้ ลอยบนน้ำ
ปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ลอยบนอากาศนานเกินไปครับ
แต้มที่แปดครับผม โดนอีกแล้วครับปลาเนื้ออ่อนนะครับหรือ เรียกว่าปลา
อันนี้ไซส์สวยครับตอนนี้ไซส์ใหญ่มา
ปลาเสียมนะครับ แต้มที่เก้าครับผมหลุดบ่
หลุดจับมือพอดี
หลุดครับจับได้พอดีครับ ก็โดนอีกแล้วครับ
ไหลครับ
ปลาไหลนะครับ ติดพันเชือกตายเลยครับ แต้มที่สิบครับผม
เอานะ
โดนอีกแล้วครับติดกันเลยครับหลังนี้ครับ ไปยัง
ปลาเนื้ออ่อนนะ
ไปนะไปเนื้ออ่อน
อ่อน
ปลาเนื้ออ่อนครับผม
ไซส์ก็สวยนะครับ
แต้มที่สิบเอ็ดครับใสสวยครับ ก็ยามรอบแรกนะครับนี่ครับรอบแรกนะครับ ก็หลังนี้ดึงนะครับ อยู่ปะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่นะครับ ก็โดนอีกแล้วครับหลังนี้ครับ ปลาอะไรครับ
เป็นปรากฏนะครับรอบนี้
ปลากดบ่
ปรากฏครับ
หลังนี้ปลากดนะครับแต้มที่สิบสองครับผม ก็หลังนี้ดึงนะครับ
อ๋ออยู่ครับ
อยู่ปะ
อยู่ครับตายครับ
อยู่อีกแล้วครับ ปลาไหลครับผม แต้มที่สิบสามครับ ก็ดึงนะครับหลังนี้ครับอยู่ปะ
อยู่อยู่อยู่
อยู่นะครับแต่ว่ายังไม่เห็นตัวนะครับ ปลาอย่าง
พอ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 
ก็เป็นปลาดุกนะครับ ใสสวยๆแล้วครับ แต้มที่สิบสี่ครับ ปลาดุกครับ ก็โดนอีกแล้วครับ
ทันครับใสสวยเลยครับ
ปลาช่อนครับผมแต้มที่สิบห้าครับ ใสสวยๆนะครับ ก็ดึงครับหลังนี้ครับ หลุดครับหลังนี้ครับ
ไม่อยู่ครับ
ก็ดึง คันงอเลยครับ น่าจะเป็นปลาไหลหรือเปล่าครับ ก็ปลาไหลนะครับหลังนี้ครับ แต้มที่สิบหกครับผม ก็ดึงอีกแล้วครับหลังนี้ครับ อยู่บ่ ไม่อยู่ครับผม ก็ดึงอีกแล้วครับหลังนี้ครับ อยู่บ่ ไม่อยู่ครับผม หลุดนะครับ ก็ดึงอีกแล้วครับ คันเบ็ดหัวสักลงน้ำนะครับ
โอ้สั
<laughs> ก็ไม่อยู่ครับ มาช้าเกินครับ ก็มายามรอบที่สองครับผม รอบ แรกได้ไป สิบหกแต้มครับ สิบหกหรือสิบเจ็ดวะสิบหกกันเนาะ
อ๋อสิบเจ็ดแต้มรวมหลังแรกด้วย
สิบหกแต้มครับ
หก
ครับ ยามหลังแรกครับรอบที่สองครับโดนปลาหมอนะครับ
โอ้ใสสวยเลยครับ
แต้มที่สิบเจ็ดครับผม ปลาหมอครับ
โอ้โห
โดนนี้แล้วครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ
มีปลาดุกครับ
ปลาดุกครับผม ปลาดุกครับผม ไซส์สวยๆนะครับ ไซส์ครึ่งโลครับ แต้มที่สิบแปดครับผม นี่ครับ
นี่ครับ ใสสวยเลยนะครับ
ไซส์สวยนะครับ ก็ดึงครับหลังนี้ครับ ปลาไหลหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นปลาไหลครับ
ดึงแบบนี้น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่าครับ ไม่อยู่ครับผมหลุดครับ ก็โดนอีกแล้วครับ ปลาเนื้ออ่อนครับผม
ใสสวยครับ
ไซส์สวยๆเลยครับ แต้มที่สิบเก้านะครับ ก็ดึงนะครับหลังนี้ครับ อยู่ปะ
ไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่ครับผม ดึงครับหลังนี้ครับดูเบ็ดครับ
ดึงจัดเลยครับ น่าจะดึงเข้ารู
น่าจะปลาไหลนะครับดึงแบบนี้ครับ ไม่อยู่นะครับ
น่าจะตัวใหญ่
น่าจะ ปลาไหลครับ
เก็บไปแน่เลย
เจอ เห็ดผึ้งขมด้วยนะครับ ก็เจอหลายดอกแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะครับ เห็ดผึ้งขมครับผม ดอกสวยๆเลยครับ เกิดอยู่ใต้ต้นกระถินนรงค์นะครับนี่ครับ
เก็บมา
นี่ก็ ดอกตูมครับ อยู่ข้างกันครับ ก็ดึงอีกแล้วครับหลังนี้ครับ ติดกันกับหลังที่ดึงเมื่อกี้นะครับ อยู่ปะ อยู่นะครับปลาไหลครับ
ไซส์ได้ครับไซส์สวยครับ
ตัวนี้ก็ไซส์สวยครับ แต้มที่ยี่สิบครับผม
ยังปตายเลยยังดินดิน
ก็เจออีกแล้วครับ นี่ครับ
ดอกใหญ่มากครับ ข้างหลังก็มีครับ
เห็ดผึ้งขมครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ดึงนะครับ
โอ้ยมีสวบมีสวบต้องกิน
ไม่อยู่ครับ ก็โดนอีกแล้วครับไป
ปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ปลาเนื้ออ่อนนะครับ หรือว่า อีกชื่อเรียกว่าปลาเสื่อมนะครับปลาเสื่อม แต้มที่ยี่สิบเอ็ดครับผม
พวกเฮ็ดอะไรนี่
ก็เสียง โดนแล้วครับฝั่งนู้นครับ
ครับ ท่านท่านท่าน
ปลาช่อนครับผม เหมือนกล้องลายๆเลยครับ อันนี้แต้มที่ ยี่สิบสองนะครับ ก็หลังนี้ดึงครับรอยดึงครับ
ไม่เหลือ
ไม่อยู่ครับผม ดึงคันงอเลยครับหลังนี้ครับ อยู่ครับ ปลาไหลครับผม แต้มที่ยี่สิบสองครับผม แต้มที่ยี่สิบสามครับพูดผิดครับ ก็เป็นปลาไหลนะครับ ก็ โดนอีกแล้วครับ ปลาช่อนเล็กนะครับ แต้มที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็ดึงนะครับหลังนี้ครับ
เดี๋ยว ลุ้นดูนะครับหลังนี้นะครับ อยู่หรือเปล่านะครับ
อืมบ่อยู่
โอ้โห ไม่อยู่นะครับ
อ่าเดี๋ยวไป ยามรอบที่สามครับรอบสุดท้ายแล้วครับว่าจะเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยว เจอกันอีกทีรอบสุดท้ายประมาณตีห้าครับ โดนนี่แล้วครับไปยังไปไหน
อะไร
เต็มที่ยี่สิบห้านะครับ อ๋อหลังนี้ดึงอีกแล้วครับ อยู่ปะ ปลาไหลครับผม โดนปลาไหลครับ แต้มที่ยี่สิบหกครับผม หลุดครับผม
ดูตาตาตา
เมื่อกี้ยังเจอหางอยู่เลยครับหลุดครับ
เนื้ออ่อนนะ
อ่าครับโดนอีกแล้วครับ แต้มที่ยี่สิบหกครับผม
อันนี้น่าจะโดนนาน
ปลาเนื้ออ่อนครับ แต้มที่ยี่สิบหกครับ ดึงอีกแล้วครับหลังนี้ครับ น่าจะเป็น
ดึงทุกรอบ
ฮะ
หมามันดึงทุกรอบเลย
น่าจะเป็นปลาไหลนะครับ
อยู่ครับรอบนี้อยู่ครับ
อยู่ครับผม ยามสามรอบดึงสามรอบนะครับหลังนี้ครับ แต่
เออกัดมือกูอีก
แต้มที่ยี่สิบเจ็ดครับผม แต้มที่ยี่สิบเจ็ดครับปลาไหลครับ ก็โดนอีกแล้วครับปลาเนื้ออ่อนครับ แต้มที่ยี่สิบแปดครับผม มันหมานครับ ดึง ก็ดึงเข้าฝั่งเลยครับหลังนี้ครับ อยู่ปะ
อยู่
ปลาอย่าง
อะไร
ก็โดนนี่ครับปลาไหลครับผม
อะไร
แต้มที่ยี่สิบเก้าครับผม แต้มที่ยี่สิบเก้าครับ อ่านี่ครับ
สวยสวยครับ
ไซส์สวยครับตัวนี้ครับ ก็ดึงอีกแล้วครับหลังนี้ครับ อยู่ปะ อยู่หรือเปล่าครับ อยู่หรือเปล่าครับ ไม่น่าจะอยู่ครับผม ไม่อยู่ครับหลังนี้ครับหลุดแล้วครับ ก็โดนอีกแล้วครับปลาช่อนครับ แต้มที่สามสิบครับผม ฝนก็ตกครับ ตายครับ ตายแล้วครับ ก็ดึงครับหลังนี้ครับ ดึงคันเบ็ด กลับมาข้างหลังเลยครับ นี่ครับ รอลุ้นครับว่าจะอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่เฉยเลย
อยู่ครับปลาไหลครับ
สวยใหญ่ครับ
แต้มที่สามสิบเอ็ดครับผมสวยๆครับ ไซส์สวยแล้วครับ ก็เอาอีกแล้วครับหลังนี้ครับ มาสามรอบก็ดึงแบบนี้สามรอบเลยครับ น่าจะปลาไหลครับผม ไม่อยู่ครับ
เบ็ดง้างเลยวะ
หลุดครับ
เบ็ดง้างครับ
เบ็ดง้างเลยครับ
นี่เอาผ้ามือ
ก็ มาถึงบ้านแล้วครับ ผลงาน ยามสามรอบครับ เดี๋ยวไปยามตอนตีห้าอีกรอบสุดท้ายครับ ก็สวัสดีตอนเช้าวันที่สิบเอ็ดครับผม พามากู้เบ็ดครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะหมานหรือเปล่านะครับ ก็โดนแล้วครับหลังนี้ครับ ปลาช่อนนะครับ ปลาช่อนนะครับ หนึ่งแต้มครับตอนเช้าครับ ปลาหมอครับผมนึกว่าปลาช่อนครับ ปลาหมอครับ ก็โดนนะครับหลังนี้ครับหลังที่สองครับ ปลาหมอครับผม แต้มที่สองครับ ดูครับหลังนี้ครับ ดึงงอเลยครับ อยู่หรือเปล่าครับ ไม่อยู่ครับหลังนี้ครับ โดนอีกแล้วครับหลังนี้ครับ แต้มที่สามครับผม ปลาหมอครับ ปลาหมอครับแต้มที่สามครับตอนเช้าครับ
นี่แบบนั่นเลย
โดนอีกแล้วครับแต้มที่สี่ครับผม แต้มที่สี่ครับ ปลาช่อนครับ โดนอีกแล้วครับผม แต้มที่ห้าครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ
โอ้ไซส์ใหญ่วะ
ปลาเนื้ออ่อนครับผม แต้มที่ห้าครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับปลาอะไรครับผม ปลาอะไรครับผม โดนอีกแล้วครับ ปลาช่อนครับผม แต้มที่หกครับตอนเช้าครับ ก็ลอยดึงครับหลังนี้ครับ ไม่อยู่ครับผม โดนอีกแล้วครับหลังนี้ครับ
ปลาอะไรวะแม่นอ่อน
ปลาเนื้ออ่อนอีกครับผมแต้มที่เจ็ดครับ โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับ
เดี๋ยวมันลุ้นนะครับตัวอะไรครับได้นะครับ
ปลาอะไรครับผม ปลาหมอนะครับแต้มที่แปดครับผม หลุดครับผมเอ้าจับได้ปะ
จับได้ จับได้
ก็โดนอีกแล้วครับ ปลาหมอครับผม แต้มที่เก้าครับ ตัวนี้ไซส์สวยครับ ขอด้านหน้าโดนอีกนะครับ น้ำกระเพื่อมเลยครับผม
ดูดู
อยู่ครับผมปลาช่อนครับ แต้มที่สิบครับผม แต้มที่สิบครับ ก็โดนอีกนะครับหลังนี้ครับ
ปลาหมอนะครับ
ปลาหมอครับผม แต้มที่สิบเอ็ดครับ ก็ดึงนะครับหลังนี้ครับ ลุ้นกันครับ
อยู่หรือเปล่าครับอยู่อยู่
อยู่ครับผมหลังนี้อยู่ครับไปยัง
ปลาช่อนนะครับปลาช่อน
ฮะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนครับผมแต้มที่สิบสองครับ โดนครับหลังนี้ครับ ปลาไหลครับผมแต้มที่สิบสามครับ ก็ดักอยู่ประมาณหกสิบหลังนะครับอู้ไงวะ ไงไงไง เหลือประมาณห้าหกหลังครับก็หมดแล้วครับเบ็ด แต้มที่สิบสามครับผม ก็ ตอนเช้าสิบสามแต้มครับผม เมื่อคืนก็สามสิบกว่าแต้มครับ อันนี้ก็ ปลาช่อนกับปลาดุกนะครับ สองโลครึ่งครับ ปลาเนื้ออ่อนหนึ่งโลครับ ปลาไหล โล
เจ็ด
โลเจ็ดขีดนะครับ ปลาหมอก็เจ็ดขีดครับผม